ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับกับ SteveKung นะ วันนี้อยู่กันใน Minecraft Snapshot ของ 20w49a กันแล้วนั่นเอง เป็น Snapshot ตัวที่ 4 แล้วนะของตัว Cave and Cliff Update ใน Snapshot นี้ก็ยังมีของแปลกใหม่เพิ่มเข้ามานะอย่างถ้ำที่อยู่ข้างหลังผม แล้วก็บล็อกที่อยู่ตรงนี้ด้วย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้กันด้วยครับผมเอาล่ะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ บล็อกใหม่นี้มีชื่อว่า Sculk Sensor นะ เป็นอุปกรณ์ Redstone ตัวใหม่นะครับ ซึ่งบล็อกตัวนี้เนี่ยผมคาดว่าอาจจะเจอได้ทั่วไปใน biome Deep Dark นะ แต่ตอนนี้ยังไม่มานะ หน้าตาของมันก็จะค่อนข้างประหลาดนิดนึงเนาะ เวลาวาง หรือว่าทุบอย่างเงี้ย น่ากลัวฮะ เราสามารถใช้มือเปล่าทุบมันออกมาได้นะครับ ชืบ นี่ แต่ถ้าอยากให้เร็วขึ้นเนี่ย เราก็ใช้เพียงแค่โฮแค่นี้เองครับ มันก็จะขุดได้ไวขึ้น อีกทั้งยังสามารถวางในน้ำได้ด้วยนะครับ นี่ โอ้ โคตรเจ๋ง ความสามารถของบล็อกตัวนี้นะ คือการจับการเคลื่อนไหวหรือว่าการสั่นสะเทือนนะ ย้ำว่าไม่ได้ตรวจจับเสียงนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะครับ เจ้าบล็อกนี้ตรวจจับอะไรได้บ้าง ก็อย่างสมมติว่าเดิน หรือว่ากระโดดอะไรอย่างนี้ โยนของก็เช่นกัน ชึบ หรือว่าวางบล็อกลงไป ทุบบล็อก มันก็จะตรวจหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางของมันให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันตรวจจับอะไรได้บ้างภายในเกมนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูลิงก์ตรง description ได้เลยครับผมสำหรับรายละเอียดของเจ้า Sculk Sensor ระยะในการตรวจจับของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 บล็อกนะ โดยรอบของบล็อกตัวนี้นะครับ เมื่อมันถูก activate นะ มันจะอยู่ state ที่เรียกว่า active ประมาณ 40 tick นะ หรือว่า 2 วินั่นเองครับ จากนั้นมันก็จะเข้าสู่state cooldown ประมาณ 1 tick นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเซนเซอร์ตัวอื่นเนี่ยทำงานนะครับ ก็สมมติว่าอย่างนี้ ถ้ากด F3 ดูนะ สมมติว่าผมเดิน มันประมาณแค่ tick เดียวเองครับ มันจะขึ้นมาแวบเดียวเอง การปล่อยสัญญาณ redstone ของมันเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับ game event ที่ตรวจจับได้รอบๆนะ game event คืออะไร ก็คือเป็นระบบใหม่ที่เอามาใช้กับตัว Sculk Sensor ตัวอย่างเช่นก็จะมีพวกเดินกระโดดทุบบล็อกวางบล็อกอะไรอย่างที่ผมพูดไปในตอนแรก ยิ่งอยู่ใกล้สัญญาณ redstone ก็จะปล่อยไปได้ไกลขึ้น ถ้าผม ตกมาตรงนี้ ก็จะไปได้ถึง 14 บล็อกเลยทีเดียว ถ้าออกห่างมาหน่อยชึบ มันก็จะไปได้แค่ประมาณกี่บล็อกเนี่ย ประมาณ 5 บล็อกได้มั้ง สมมติผมมายืนเล่นตรงนี้ มันก็จะออกมาแค่ 1 บล็อก ในส่วนของ Comparator นะ ก็จะเช็คความถี่ของ game event นั้นๆนะ ถ้าผมเดินมันก็จะออกมาเพียงแค่ 1 เท่านั้น ถ้าผมวางบล็อก มันก็จะปล่อยสัญญาณ redstone มาถึง 12 ทุบบล็อกก็จะปล่อยไปถึง 13 อันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างนะครับ ถ้าอยากจะเช็คว่ามี game event อะไรมั่งก็กดเข้าไปดูลิงก์ตรง description ได้เลยครับผม วิธีการที่จะไม่ให้มัน activate เนี่ย ก็คือเราต้องใช้ขนแกะเท่านั้นนะครับ ถ้าผมทำกำแพงขนแกะไว้ตรงนี้ แล้วก็เดินเล่นอยู่ข้างหลังตรงนี้ มันก็จะไม่รับรู้เลยนะว่ามันมีการเคลื่อนไหวอยู่หลังกำแพง Sculk Sensor ก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะ จนกว่าเราจะโผล่มาหน้าไปเจอมัน อย่างเช่นแบบนี้ นี่ ถ้าวางขนแกะใกล้ๆบล็อกมันก็จะไม่เช็คเช่นกันนะครับ ก็คือมันจะ ignore เจ้าบล็อกตัวนี้ไปเลย โอเค มาดูตัวอย่างวงจรง่ายๆสำหรับตัว Sculk Sensor ดีกว่านะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่ง Redstone มากหรอกเนาะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวงจรโง่ๆนะ เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆ อันนี้คือสมมุติว่าเป็นประตู 7-Eleven แล้วกันเนาะ เดินเข้ามาใกล้ๆปุ๊บ อ๋อโคตรเจ๋ง ส่วนอันนี้ก็จะเปรียบเสมือน Wireless Redstone นะครับ ถ้าผมเดินเล่นอยู่ตรงนี้ มันก็จะส่งสัญญาณไป Sculk Sensor ที่อยู่ฝั่งตรงท้ายนู่นเลย หลักการทำงานของมันง่ายๆนะครับ ถ้า Sculk Sensor ตัวนี้นะตรวจจับความเคลื่อนไหวในระยะนี้ มันก็จะทำให้ Trapdoor เนี่ยทำงาน พอมันทำงานปุ๊บ มันก็จะส่งต่อไปยังตัวนี้ ตัวนี้ก็ส่งต่อไปตรงนี้อีก แล้วมันก็จะทำให้ตัว piston เนี่ยทำงานนั่นเองครับ ส่วนวงจรตัวนี้จะเป็นการให้ของนะครับ สมมติว่าของของเราอยู่ข้างบนเงี้ย ก็กดเรียก นี่เพชรก็จะหล่นลงมา อ้าว เพชรหาย เอาใหม่ ส่งไปอีกรอบ ลงมาลูก เนี่ยแหละ <laughs> สามารถทำเป็นกับดักหรือว่าเช็คได้ด้วยนะ ถ้าเราเปิดกล่อง มันก็จะเช็คว่า เฮ้ย มันมีคนแอบมาขโมยของในบ้านเราว่ะ ปิดกล่องก็ด้วย นี่ มันก็จะทำให้ระฆังทำงานนะครับ ส่วนวงจรตัวนี้ก็จะเป็นกับดัก ถ้าเราเผลอไปขโมยเพชรจากบ้านใครสักคนเนี้ย มันก็จะทำให้ TNT ที่อยู่ข้างใต้ทำงานนั่นเองครับ ตุ่ม นะครับ วงจรก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่ค่อยมีอะไร อันสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นการเช็คว่าถ้ามีคนมาขโมยของจาก Armor Stand มันก็จะขึ้นสัญญาณเตือนให้เรานะครับ สมมติว่าผมอยากได้ chestplate โดนจับได้ซะแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Sculk Sensor นะ เป็นอะไรที่น่าจะถูกใจสำหรับสาย Redstone มากๆนะ อันนี้ผมยังไม่ค่อยอินอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ถือว่าเจ๋งแหละ Dripstone Cave หรือว่าถ้ำหินหยดนะครับได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ขอบอกกันว่า biome นี้เนี่ยยังไม่เจอในโลกปกตินะ ต้องสร้างโลกผ่านตัว Option Single Biome เท่านั้นนะครับ อย่างที่เห็นนะก็จะเป็นหินงอกหินย้อยที่ใหญ่มากๆนะ รูปทรงมันเป็น curve หรือเปล่าวะ แบบอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราก็จะเจอพวกหินงอกหินย้อยตามถ้ำหรือว่า ravine ทั่วไปนะครับ อ่ะ เข้าโหมด Spectator เนี่ย มันก็จะอยู่ตามถ้ำเฮ้ยถือว่าสวยนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยยังเป็นแค่ต้นแบบนะ ยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ถ้าเขาทำเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่สวยมากๆแน่เลย เนี่ย โอ้โห ความเข้ากันของหินงอกหินย้อยในถ้ำ เฮ้ย ผมว่ามันดูแบบมีอะไรขึ้นเยอะเลยนะในอัปเดตเนี่ย Point Dripstone มีการปรับเล็กน้อยนะครับ ถ้าผมวางไปปุ๊บ มันก็จะเชื่อมหินงอกกับหินย้อยข้างบนแล้วก็ข้างล่างใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมกด shift แล้ววางเนี่ย มันจะเป็นปลายแหลมแบบธรรมดาเลยครับ โดยที่มันจะไม่เชื่อมกับข้างบน ก็ถือว่าเพิ่ม option ในการตกแต่งให้นิดนึงอะเนาะ อย่างเงี้ย นี่ไม่ต้องเชื่อมกัน ส่วน message การตายนะครับจากอาทิตย์ก่อนมันยังเป็นแค่ message ธรรมดาที่เหมือนกับว่าเราโดนบล็อกทับอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็กลายเป็นชื่อผู้เล่นแล้วก็ อุ้ย ตกใจ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเป็น was killed by a falling stalactite นะครับ ก็คือถูกเสียบโดยหินย้อยนั่นเอง โอ้โห พูดแล้วแบบเสียบไม้พร้อมทาน อร่อยเลยทีเดียว ความสูงของโลกตอนนี้เราสามารถปรับแต่งได้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยให้สูงกว่า 256 บล็อกเนี่ยสามารถทำได้แล้วครับ มาทดลองเลยดีกว่า เดี๋ยวมีคนหาว่าโม้อีก อ่ะ TP ขึ้นไปสัก layer 255 แล้วผมจะทำการเซตบล็อกตรงนี้เป็น stone บล็อกนี้ยังอยู่ที่ 253 นะ 54 55 56 อ้าว นั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นภูเขาสูงๆแล้วนั่นเองครับ โอ้โห อันนี้คือผม set limit ไว้ที่ 512 นะครับ โอ้ ยาวอ่ะบอกเลย ผมรู้สึกว่ามันยังมีปัญหาอยู่นิดนึงเนาะ คือผมเซตไว้ที่ 512 นะ แต่มันสุดได้แค่ 384 นะครับ ก็ยังจะมี lag ๆอยู่บ้างเนาะ ตอนนี้ FPS ผมตกมากๆเลย100กว่าเหลือ 60 โอ้โห ก็ยังเรื่อง performance แหละเนาะ เราไปดูที่ใต้โลกกันบ้างครับ ใต้โลกก็ทำได้เช่นกันครับ อันนี้คือผมเซตไว้ที่-128 นะครับแน่เราจะสร้างอะไรใต้ The Void ก็ได้ โอ้โห และไม่ตายด้วยนะครับ อันนี้มาถึงลบที่ 40 กว่าละ ดูซิมันจะไปได้ถึง 128 ตามที่ผมเซตไว้หรือเปล่า 3 4 5 6 7 ถึงยังวะ 8 8 8 สุด นี่ไงสุดแล้ว ต่อไม่ได้แล้วนะครับ คือเราจะได้เห็นถ้ำที่แบบเป็น Deep Dark จริงๆครับ โอ้โห -128 อ่ะ ผมนึกถึง Terraria เลยอ่ะ ที่ข้างล่างลงไปอีกอาจจะเป็น Nether อะไรเงี้ย น่าสนใจนะเนี่ย มี particle ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า vibration นะครับ ตัวนี้จะใช้กับ sculk sensor นะครับ ถ้า มันจะเป็น particle แบบไปไวนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ การใช้งานของมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเนาะ อันนี้จะเป็นตัวพิกัดต้นนะครับ แล้วก็พิกัดปลาย ก็คือ particle ตัวนี้เนี่ยจะเดินทางจากบล็อกเขียวไปยังบล็อกแดง อันนี้ผมตั้งไว้ 200 tick เนาะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 10 วิในการถึงตรงนี้ ชืบมาแล้ว โอ้โห มันเหมือนอะไรอะสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วถ้าผมปรับเป็น repeat อะ เฮ้ย นี่มัน <laughs> สายใย DNA ใน Minecraft นี่หว่า เฮ้ย มันก็เจ๋งดีนะ โอ้โห ของเล่นใหม่ ส่วนอันนี้เป็น Dust Color Transition นะครับ การใช้งานก็มึนๆอ่ะ ผมยังใช้ไม่คล่องเลย ให้เดาคร่าวๆก็คือตรงนี้น่าจะเป็น RGB อ่ะ RGB อันนี้ก็จะเป็นสีตัวที่ 2 สังเกตว่าถ้า Sculk Sensor ทำงานเนี่ย มันจะมี Particle ที่แบบ เนี่ย มีสีฟ้าแล้วมันเริ่ม fade ไปสีแดงนะครับ คล้ายๆกัน แต่ผมค่อนข้างที่จะงงๆกับตัวนี้นะครับ เนี่ย ใครใช้เป็นก็บอกด้วยแล้วกัน <laughs> ค่อนข้างใช้ยากเนาะตัว particle ตัวนี้ มีแท็กใหม่สำหรับตัว sculk sensor นะครับ จากที่รีวิวไปตอนต้นนะขนแกะจะไม่มีผลกับ sculk sensor ใช่ไหมครับ เนี่ย โดยแท็กนี้มีชื่อว่า Occlude Vibration Signal นะครับ ก็คือแท็กตัวนี้ใช้สำหรับขนแกะนั่นเองครับ ในที่นี้ผมได้ทำการเพิ่ม anvil เข้าไปนะครับ ถ้าผมวาง anvil ไปปุ๊บ ในเกมปกติมันจะส่งสัญญาณให้ sculk sensor เลยครับ แต่อันนี้ไม่เกิดนะครับ จะวาง อะไรก็วางไปเถอะนะ มันไม่เช็คหรอก ส่วนแท็กตัวนี้นะ มีชื่อว่า ignore vibration stepping carefully โอ้ยชื่อมันยาวมากเลย ตัวนี้ใช้สำหรับ ignore พวก game event ต่างๆนะ เวลาเรากดย่ออย่างเงี้ยอ่ะเดินตกหรือว่าปา projectile ประมาณนี้ ในที่นี้ผมได้เพิ่มอีเวนต์ให้มัน ignore เวลาเรากินอาหารหรืออะไรอย่างงี้ครับ ในเกมปกติถ้าผมกินอาหารอย่างเงี้ย แล้วก็กดย่อไป Sculk Sensor ก็ยังทำงานอยู่นะครับ แต่ในที่นี้ผมได้ทำการ ignore มันไป เนี่ยก็จะไม่มีผลอะไรทั้งนั้น ส่วนแท็กสุดท้ายจะเป็นแท็กที่รวม game event ทั้งหมดนะครับ สามารถปิดได้นะครับ ทับ reload ผมได้ทำการปิด game event ทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Sculk Sensor ก็จะไม่ทำงานอีกต่อไปนะครับ กลายเป็นบล็อกโง่ๆไปเลยเนี่ยจะเดินจะเล่นอะไรกับมันก็ช่างนะ มันก็แบบ no สน no care อย่างเงี้ย สงบดีแท้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Minecraft Snapshot ของ 20w49a นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกันด้วยนะครับผม และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดอัปเดตใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมของเวอร์ชันนี้นะ ก็กดเข้าไปดูลิงก์ตรง description ได้เลยครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย